เศรษฐีผู้อุปถัมภ์ เศรษฐีคนหนึ่งเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยมาก แต่เขาและภรรยาไม่มีลูกเลย วันหนึ่ง เศรษฐีและภรรยาได้ปรึกษากันว่าจะไปขออุปถัมภ์เด็กที่สถานสงเคราะห์ พ่อแม่ของวีกิจและมุตตาได้ทิ้งเขาไปตั้งแต่ยังเล็ก ด้วยเหตุที่เด็กทั้งสองเกิดมาในฐานะที่ยากจนมาก พ่อแม่ของวีกิจและมุตตาจึงยกลูกให้ทางสถานสงเคราะห์เลี้ยงดู โดยเศรษฐีและภรรยาจะคอยส่งเงินค่าเลี้ยงดูและส่งเสียให้เรียนจนจบ มีงานที่ดีทำ โดยวีกิจรับราชการเป็นตำรวจและมุตตาเป็นแพทย์ ทั้งสองเมื่อจบมาก็ได้ดูแลเศรษฐีและภรรยา และและคอยส่งเงินไปให้พ่อแม่ที่แท้จริงของเขา เพื่อพ่อแม่ของเขาจะได้ไม่ลำบากและมีฐานะที่ดีขึ้น ต่อมาเศรษฐีและภรรยาได้รับการยกย่องให้เป็นคนดีศรีสังคม ตรงกับผญาภาษิตว่า เป็ดไก่ยังรู้หาเลี้ยงโต ส่วนเราเป็นสัตว์สูงอย่าสิสอนดายดู๋ เป็นคนให้ลักษณะนามปวก หากสร้างอยู่สร้างอันคูณชั้นให้สูง อันคุณพ่อแม่นี้ สุดจะกล่าวแจ้งแจงจนหมด คือนทีถามแม่ยมนาน้ำ เฮาเอาขันตักขึ้นขันเฮียงบ่มีเหือด